ครับหลังจากเรามีโมเดลสำหรับ following กับ follower แล้วนะครับ คราวนี้เรามาดูตรงหน้านี้กันนะครับ หน้าที่เราไปดู user profile ของคนอื่นนะครับ ก็จะมีปุ่ม follow ที่เรามีอยู่ตอนนี้เรา fix ไว้เลยว่าต้องแสดงเป็นครับ follow ใช่ไหมครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเราต้องมีการเช็คสถานะก่อน เขาเรียกว่าในภาษา Twitter ใช้ทวิตเป็นเขาเรียก friendship นะครับ เป็น friendship status เพราะถ้าเกิดเรายังไม่ได้ตามเขาเนี่ยก็เป็นปุ่ม follow ใช่ไหมครับถ้าเกิดเราตามเขาไปเรียบร้อยแล้ว ปุ่มก็ต้องถูกเปลี่ยนเป็น unfollow นะครับ ก็คือเดี๋ยวเราจะสร้างสถานะ สร้าง REST เอ พี ไอ ที่คืนสถานะนี้มา แล้วนอกจากสถานะที่ว่าเราตามเขาอยู่หรือเปล่าก็คืนสถานะมาด้วยว่าเขาอะตามเราอยู่หรือเปล่านะครับนั้นเวลาไปดูในหน้าโปรไฟล์จะได้บอกได้ว่าเขาตามเราอยู่หรือเปล่าครับ เราจะเพิ่มเข้าไปนะครับ โอเค ไปออกแบบ REST เอ พี ไอ กันนะครับ ก็ไปเริ่มจากสร้าง route ใช่ไหมครับ ซึ่ง route ตอนแรกเรามีทวีตที่เก็บพวก status นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอันใหม่ผมขอแยกกลุ่มมาเป็นกลุ่มกับ friendship นะครับ ผมก็ตั้งไฟล์ชื่อว่า friendship server route js นะครับ module export นะครับเท่ากับเป็นฟังก์ชันที่รับแอปนะครับ แล้วก็สร้าง friendship controller นะครับ require นะครับ จุดจุด slash controller แล้วก็ slash friendship server controller นะครับ เราจะไปสร้างกัน หลังจากนั้นเราก็สร้าง route ใช่ไหมครับว่ามาที่ไหนที่จะขอสถานะ friendship นะครับ มาที่ friendship show นะครับ อันนี้เป็น get request ก็ให้ส่ง ยู อาร์ แอล param มาเลยนะครับ ว่าจะ show friendship กับใครนะครับ get request นะครับส่ง friendship show อย่างนี้นะครับนี่ก็เราได้รู้แล้วเพื่อดูสถานะ ก็ไปสร้าง controller กันนะครับ ก็ไป new file friendship server controller นะครับ นะครับ โอเค แล้วก็ export show นะครับ เป็นฟังก์ชัน request response next อ่า ซึ่ง show เนี่ย สิ่งที่เราจะ return เดี๋ยวผมจะ return สองค่านะครับ อันแรกคือ is following ว่าเรากำลังตามเขาอยู่หรือเปล่านะครับ อันนี้ค่า default ผมเซตไว้อย่างนี้ก่อนอีกอันหนึ่งก็คือว่า is follow คือถูกเขาตามหรือเปล่านะครับ อ่า โดยเวลา return ผมก็จะ return ไปอย่างนี้นะครับ ก็จะ result json ออกไปนะครับ โดยหน้าตา JSON ก็จะเป็นอย่างนี้ ก็เป็นค่า key ค่า key ก็เป็น is following นะครับ โดย value ก็จะจากตัวแปร is following อย่างนี้นะครับ แล้วก็ is follow นะครับ ก็จะเอามาจากค่าตัวแปร is follow โอเค อันนี้ไม่ต้องงงครับ ก็คือฝั่งซ้ายเป็น key ใช่ไหมครับ ฝั่งซ้ายสองตัวนี้เป็น key ฝั่งขวาสองตัวเป็น value ที่ค่ามาจาก local variable ครับ อันนี้คือสิ่งที่เราจะ return ออกไปถ้าสำเร็จนะครับ อันนี้ผมเขียนทิ้งไปตรงนี้ก่อน แน่นอนเริ่มมาก่อนที่คนจะขออันนี้ได้นะครับ ก็ต้องเช็คก่อนว่า user login อยู่หรือเปล่าใช่ไหมครับ ต้องเช็คก่อนเลย มี request user อยู่หรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดไม่มี ถ้าเกิดไม่มีก็ response ไปนะครับว่าไม่ได้ login ครับ response status นะครับ สี่ร้อย send message ไปนะครับ บอกว่า user is not sign in นะครับกรณีอันนี้ ส่วนนี้ผมก๊อปไปไว้ในกรณีที่อย่างน้อย user ต้อง sign in อยู่นะครับ โอเคนะครับ คราวนี้เราก็มาทำการเช็ค database นะครับว่า user นั้นอยู่ใน following หรือเปล่า เราก็ต้องไปติดต่อ database ใช้ Mongoose ใช่ไหมครับ เพื่อขอโมเดลนะครับ require mongoose แล้วก็ขอโมเดล following มานะครับ เท่ากับ mongoose model following ที่เราได้ออกแบบเอาไว้นะครับ โอเค ขั้นตอนแรกหา following นะครับ แล้วก็หาเลยครับ dot find by one ก็พอนะครับ โดยเงื่อนไขเนี่ยก็คือตัว following model ใช่ไหมครับ ก็มี username ต้องคือเป็น user เราถูกไหมครับ แล้วก็ต้องมีใน following เนี่ยต้องมี user คนที่เราจะถามอยู่นะครับ อยู่ใน array ของ following งั้นเงื่อนไขแรกก็คือ username นะครับ จะต้องเท่ากับ request user username นะครับ ก็คือตัวเรานะครับ แล้วส่วน following อันนี้คือ array ของ following มีค่าที่เราจะหาหรือเปล่านะครับ ให้ส่งเป็น get เอ่อเป็น U R L param มาถูกไหมครับอ่าเป็น get request ที่ส่ง U R L param username มาครับ ก็คือตัวที่ออกแบบไว้ใน route นั่นเองครับ ก็คือตรงนี้นะครับ ที่จะขอมานะครับอ่าหลังจากนั้นเราก็มี callback function มานะครับ ว่า error ในการติดต่อ database หรือเปล่า หรือได้อ่า record following มานะครับกรณีถ้าเป็น error นะครับ แน่นอนถ้าเป็นกรณี error ก็เหมือนเดิมครับ เราจะ return ค่าเป็นอ่าเราจะ status สี่ร้อย ไปนะครับ แล้วก็ dot send นะครับ แล้วก็ส่ง message นะครับ ตัว error ก็ส่งเป็น error handler ของเรานะครับ dot get error message นะครับส่ง er เข้าไปนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะไป require ตัว error handler มาด้วยนะครับไว้บนสุดแล้วกันครับ error handler เท่ากับ require จุด slash error เติม s นะครับ จุด server จุด controller นะครับ โอเค อันนี้ที่ไม่ error นะครับอ่าถ้าไม่ error เนี่ยเราต้องมาเช็คต่อนะครับ จริงอันนี้เรา return เพื่อให้เขียนได้ เดี๋ยวมัน if else ซ้อนหลายชั้นนะครับ ตอนนี้เราไม่ต้อง else ก็ได้ เพราะว่าถ้าผ่านอันนี้มาได้แปลว่าไม่ return นะครับ แล้วมาเช็คต่อว่า following มีอยู่หรือเปล่านะครับ ก็เช็คว่ามี following ไหมนะครับ อันนี้เราเช็ค step แรกว่าถ้าไม่มีแล้วกัน ถ้าไม่มี following นะครับแปลว่าหาไม่เจอนะครับ ถ้าไม่มี following แล้วก็เอาใหม่ครับ ผมเช็ค following แหละ ถ้าเกิดหาเจอ ถ้าเกิด following อยู่นะครับ ก็ set is following เท่ากับ true นะครับ แต่นี้อ่าอันนี้เราใช้ if else จะเหมาะ ก็ให้ is following เท่ากับ false นะครับ โอเคนี่ก็คือส่วนของในการหา following ว่าเราตามเขาอยู่หรือเปล่าครับ เราเสร็จเรียบร้อยแล้วตรงนี้นะครับ คราวนี้โค้ดเริ่มยาวผมก็ใส่คอมเมนต์ไว้ครับ find is following นะครับอาจะได้แบ่งเป็นสัดส่วน อันนี้ส่วนต่อมา find is follow นะครับ ว่าถูกตามอยู่หรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ทำคล้ายกันครับ จริงๆเนี่ยมีทำได้สองแบบนะครับ เราจะใช้ตัว following เหมือนเดิมก็ได้นะครับ ก็คือดูว่าเขาเขาตามเราอยู่หรือเปล่าใช่ไหมครับ ถ้าดูว่าเขาตามอยู่หรือเปล่าก็คือว่าไปดู username แทนที่จะเป็นชื่อเราเนี่ย ก็เป็น username เป็นชื่อเขาแทน แล้วไปดูว่าชื่อเราอยู่ใน array ของเขาหรือเปล่านะครับ ก็คือมองกลับกันนั่นเองหรืออีกวิธีหนึ่งจะใช้ตัว database ตัว follower ก็ได้ครับที่เรามีไว้ ก็คือดูว่า username เป็นตัวเรา และเขาอยู่ใน follower ของเราหรือเปล่านะครับคือเขาตามเราหรือเปล่าอ่างั้นอันนี้เดี๋ยวผมจะใช้วิธีที่สองนะครับ ที่ดูใน follower schema นะครับ ดังนั้นผมก็ follower นะครับ เท่ากับ mongoose model แล้วก็ follower นะครับอ่าแล้วก็ลองมาทำจะทำคล้ายกันเลยนะครับ ตรงนี้ผมขอ copy มาเลยนะครับ เพราะมันทำคล้ายกันมากจะได้ไม่เสียเวลานะครับนี่นะครับเราเปลี่ยน following เป็น follower นะครับหาไฟล์มาถึงไหมพอมันเหมือนกันปุ๊บ เราใส่ username เป็นตัวเราเหมือนเดิมถูกไหมครับ แล้วก็ไปดูว่านี้ก็เป็น follower ถูกไหมครับ ตาม field ของโมเดลนะ follower นะครับอันนี้ ว่าใน follower เนี่ยก็คือว่ามีเนี่ยสิ่งที่เราต้องการหาเนี่ยอยู่ใน follower ของเราหรือเปล่านะครับ อ่ามันก็จะ return จะเดิน following เป็น follower ให้หมดครับ อย่าลืมนะครับทีนี้ error ก็เหมือนเดิมให้ก็ return ออกไปเลยนะครับตรง status แต่ถ้าไม่ใช่อ่าก็ก็แปลว่ามันมี follow มาหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดมี follow มาก็ is follow เป็น true นะครับ แต่ถ้าไม่มีนะครับ is follow ก็จะเป็น false นั่นเองครับ เรียบร้อย สุดท้ายก็ return ผลลัพธ์เป็น result json ออกไปนะครับ ถ้าเกิดมันมาถึงสเต็ปนี้ได้นะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ส่วน เอ พี ไอ ของเรานะครับ เป็น เอ พี ไอ ที่ยาวหน่อยครับในการใช้แสดง status เดี๋ยวในวิดีโอถัดไปเราจะเอา เอ พี ไอ นี้ไปใช้กันนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยเราต้อง commit code ก่อนนะครับ จริงถ้า best practice เลยเนี่ยควรควรสร้าง test นะเพื่อให้รู้ว่าของเราทำงานผ่านหรือเปล่าเราให้ commit นะครับ แต่อันนี้เรายังไม่ลงลึก เราจะไม่ลงถึงส่วนการ test นะครับ อันนี้ผมก็ assume ว่า commit ไปก่อนนะครับ แล้วก็ add ไฟล์ที่เพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วก็ commit นะครับ ลบ m add REST เอ พี ไอ to check friendship status นะครับ โอเคครับสำหรับวิดีโอนี้ครับ